โอ้ย กะโพดมันลม สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ ตอนนี้แม่สอนนาลีกำลัง เก็บดอกไม้ ดอกคูณนางงามมาเลย สิสงกรานต์นะพี่น้อง สงกรานต์ก็ไปลมหนาวแบบนี้ ฝนตกจั่งซี้ ก็บ่แฮปปีดอกเด้อ มาจ้าแม่สอนนาลี ผ้าแพรคือสิมีอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ มาเยี่ยมปู่ มาเยี่ยมปู่ปู่บ่สบาย
หยอกหยอกดาว
ปู่ก็คือ
สมว่าผู้เฒ่าอะไรพี่น้องเอ้ย
ปู่ของ เอ่อ อั่น อาวของเฒ่าพ่อพี่น้อง เห็นอยู่ดอก เราถ่ายรูปลงเฟซอยู่ตะกี้
อ่ะ
ถ่ายรูปคู่กันกับเพิ่น โอ้ย รักเลาคือหยังนี่ แต่กี้แต่ยังน้อยนะ เวลา อั่น ขี่รถกายกับเลาน่ะ ปู่ขอเงินแหน่ <laughs> ขอเงินนำเลา เทื่อให้เทื่อบ่ให้
เดี๋ยวเตือนแล้วพี่เราก็หาย
ย่างไปเด้อแม่ เดี๋ยวลูกสิถ่ายอยู่นี่ บักดำ อีสี มึงมาหยังสี มึงมาหยัง อยู่เรือนมึงบ่มีบ่อนเล่นติ บ่มีผู้ชาย มึงเฮ็ดหยังดำ มึงเฮ็ดหยัง
บ่ได้เห็นหยัง
ป๊าด แต่กูบ่ได้มาใกล้แต่เหิง เอ้า เจ๊หนวดก็ออกมา
ไปไล่กล้วยก่อน ไล่กล้วยก่อน
กูขี้เดียดมึงเลยสิเอ้ย
สบายดี
พู้นน่ะ
มื้อนี้ก็อากาศหนาวเนี่ยใส่โส่งขาสั้น
เจ๊ใหญ่
ผัดหน้าหนาวผัดใส่โส่งขาสั้นพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
บัดโส่งขายาวบัดบ่ได้ใส่บัดใส่โส่งขาสั้น ผัดหน้าหนาวผัดใส่โส่งขาสั้น
อิหยังอะนะ
ผัดหน้าร้อนผัดใส่โส่งขายาว
อิหยังน่ะดำ
ลบคุ้ยแม่ฮะคุ้ยสิซนนะ ลบแม่ลบแม่
อีแม่สอนกำลังย่างไปเรือนอีแม่ พู้น
มายังมาเล่นนี่
เดี๋ยว
มาเล่นโดยเฉพาะนี่
มาจอบปู่แล้วก็ลงมา
เออแล้วก็เล่นโหลดลงมาเลยวะ
ให้แม่สอน เลยลงมาพี่เลย
อืม
ดำมันใส่น้องมึงนะผู้หญิงหรือผู้ชายเกาะ
กระเทยกระเทย
กระเท ย
เออกระเทยบ่ ดีแล้ว
อ่า
<laughs> ทางทางผู้ป้าทางผู้ป้าว่า <laughs> คือคือรู้ว่ามันเป็นกะเทยเจ้
อ่ะมันหลายเลยเด้ผู้ชาย
เออแม่นเนาะ
ผู้ชายมันหลายแล้วเป็นกระเทย่บัดนี้
แม น อืม เสียงหยังวะ
ยังก็ปิดหลักเปล่า มีคนโทรมา
ไผอยู่ในในน่ะ
ปิดแล้ว
หึ
เอางานกัน
<laughs> เอองานกรรมยังบ่ทันออกกรรมบ่เดี๋ยวนะ
ยัง
แม่มึงอยู่ทางไหน
พูดยังไง พูดอยู่อันนั้นพูด
ในทางไหน
ในห้อง
ไป เขาเจ้ากำลังงานกรรมพี่น้อง อีไผ่ ปกติ สายห้องตัวใด
ที่ห้องนั่น
โอ้จะแม่นเฮือนหลายห้องเนาะดำเนาะ ไส
เอ๊ะยังจะนอนอยู่กันเลยเดี๋ยวนี้
ไส
อีเด้นี่นี่นี่
อืมบ่เห็นดอกพี่น้อง กูบ่ได้เข้าไปได้
บ่ได้เขา แม่ อากาเอามาลูกไป
พอดีเลยเนาะ พอดีกับอากาศหนาว ก็แม่นสั่นแล้วพอแห้ง
หาแม่มึงเลยค่ะนะ
ดำ แม่มึงออกไปงานกรรมหรือบ่ฮะ
ออกไปเลย ไม่บอกคนใจเลยเจ๊ดำก็เห็นมาเลย
เจ๊ดำก็มาบ่มื้อนี้
มาเลย
เมื่อแล้วเมื่อมันได้
อืม นางมาเบิ่งอันงัวบ่
อืมน้ำงัว
มาเบิ่งว่าไม่แหวกเลย
จะเข้าห้องน้ำมันไง
ยันเธอเข้าห้องน้ำบ่จัก
อืมแม่นละ
จักมื้อแล้วนี่อยู่กรรมนี่
เขาก็ได้เบิ่ง สามมื้อบ่หรือสี่ว่ะ
สาม
สามมื้อเนาะ นอนยังกลางคืนผัดหาย
อืม
ให้ มันขึ้นมีกะให้
อืม
อยากเวลานอน
กลางเว้นละนอนกลางคืนผัดแวะแวะแวะเอ้าว่ะ
อุ้มได้ดำ
ได้
เดี๋ยวจะให้เธออุ้มออกมาแป๊บนึงรอกันมาก่อนพี่น้องเปิดกล้องขึ้นมาแม่น้องดำกล้องบ่ขึ้นมันได้นี่
เป็นอะไร
มันมันศักดิ์สิทธิ์แฮงบ่หรือจั่งใดเนาะ เอ้ามาบ่เห็น ได้ยินบักดำว่าอยู่กรรมอยู่กรรม
สบายดีพี่น้อง
หนีจากกรรมแล้วบ่ว่าหนีไปงานกรรมแล้วบ่นะ
เอากล้ามเลยเฉพาะนะ
ยัง
ไปอาบน้ำ
เออ อยู่กำเย็น
อยู่ข้างบ้าน
เออดังนั้นจะกำเย็น
น่ะสายอุ้มออกมาเบิ่งดู
กูเห็นแต่อีจอยทายว่านี่นอนโคโลอยู่ผู้บักใหญ่นั่น
<laughs>
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งพู้
โอ้
อื
มึงมีบ่เต็งแท้มันพอสี่โล
ม
เอามึงบอกไปขึ้นนำ ไม่ใส่
ยุงเข้าซะ
เออน่ะ คนน่ะบ่ตี้
นอนน่ะเหยียดขามันเหยียดขา
คือ น้องสาวแต่คือน้องชาย
น้องชาย
น้องสาว
น้องน้องกระเทย
ก็ละ
<laughs>
น้องน้องสะจ่อย
เออ คนน่ะมันก็คนน่ะแต่ห้ามก็ได้ว่านชื่อนี่ ยังบ่ได้ออกเพื่อน
น้องสะจ่อยกระเทย
อย่ามาวนเดียวขนมใหม่เลย
สะพะใหญ่แท้เฮ้ย
อืมนั่นแหละจังหวะ แล้วอีจอยถ่ายแล้วสำคนเลย
นั่งลงแล้วดำ ดำนั่งลงแล้ว อื
อ่าพี่น้อง
ม อืม
โอ้
ผมก็บ่ได้ยาว
แล้วสำคนได้นอนจะแค่นี้เอง
ดำ คือขาว หือโถ ลูกข้างบ้านติ
บ่ได้ขาว
บ่
ข้างในน่ะบ่ได้ขาว
<laughs>
คนฝรั่ง
โอ้
จักใหญ่มากถึงแดดต้องใช้สีดำ
อืม
จังไรมันจะขาวกว่าสู
หาวเลย หาวไว้ว่อยเหรอ
สูมีแต่ผู้ดำๆ
มาแม่มันดำในใส
อ่ะอื้อแม่มันขาว
แม่มันขาว
<laughs> กูเมื่อยกูม่อยนะแม่กูเมื่อยกูม่อยนะแม่มันขาวนี่เด้
แม่มันบ่ได้ดำ
เออ
พ่อมันผู้ดำ
อื ม <coughs> สื่อนั่นนะ
บ่มีชื่อ
ตั้งสื่อแล้ว
ยัง
เอาอยู่เดี๋ยวกูจะตั้งให้ หึ
เอา
<laughs>
กระเดียกระดอกนะบริมาเหลื่อมตากระเหลื่อมตามือตาวะถึง
ให้อีดังปะโถเพราะ <coughs> โอ๊ย
หายซิ
แน่ ไปทางเลยวะ
มาแต่ดวงเนาะ
กรีดแม่ลูก
เหลือมตา
กรีดแม่ลูกสาว
บ้างไง
มันสิเหลื่อมตาเนี่ยมันทำมันเห็นหุ่ง
อืม
พี่น้อง โอ้ย
แอ
มากอกแล้วสิหล่นลงแถวนี่ห้วย
เออ
บักหนึ่งไว้ใส่เบาะ
จ้ะ
บักนิ่มนะ
อยู่ใต้
อืม
เอา
เห็นอยู่แต่ในคลิปเอ้าวะไปได้ลูกเลย
ฮะ บ้านอะไร
<laughs> อยู่กลางโพสีพุ่น
บ่ทันอันนั้นได้
เออไปนั่นนะ
หมอเพิ่นนั่นไปอีกวันที่หก
อืม
ตอนนี้วันที่สามเลยเด้อจ้า
วันที่อันเจ็ดคุณจังสิได้เพิ่นว่า
อืม
แล้ว
พลาดตั้งแต่วันที่สามสิบ
<laughs>
เออ นะมาละคือคนได้เป็นเดือนเป็นดาวเลยเนาะ
อืม
เออใช่
หมอเพิ่นว่าวันที่หกมาอีกเด้อเพิ่นว่า
อืมหาวแล้วคน ได้จะขึ้นแล้วนะ
คัด คัดตั้งแต่เห็นเด็กน้อยมันก็เห็นมันนี่ละใหญ่
โดยเนาะดีแล้วจ้ะว่า
ตั้งแต่น้อยนี่แหละ
ตั้งแต่วัน
แต่จะว่าอีจอยถ่ายว่าเดี๋ยวน้องโคโลอยู่ป้าที่ห้าไปได้มันคือปกติดอก
ตั้งแต่วัน
อืม
พุธพุ่น
เออ จะขึ้นจะเสียออก
วันพฤหัส
น้องอีหลาดหั้นนะอัน บักน้อยๆนะ
อืม นั่นแหละเนาะ
เกิดมาในน้อยๆหนึ่ง
มันไปแล้วมันก็ยังบักใหญ่นะมันก็ได้
แล้วก็ใหญ่จนพูนอยู่นะก็ได้ อืม อะ ๆ ๆ
ออกมาอะไรหมอเพิ่นว่าสิไปเสื่องซะว่าเพิ่นว่า
อืม
เรียกเบิ่งแม่กะคือ
<laughs>
คือเพิ่นว่า
นั่นแหละ
แล้วมึงแม่เป็นดำๆซะบ่
เดี๋ยว
ลูก
เดี๋ยวแม่กับลูกแล้วมันโตนกันเท่าไรเท่าเนาะ
<laughs>
เอาไปเสื่องซะว่าเพิ่นว่าหมอ
ป้านี่จอยจอยมึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้น้องขี้น้องเพิ่นล่ะบ่แล้วเพิ่นถ่ายให้เบิ่งป้าที่
ออกมาอันผู้อันออกก่อนนะผัดดำได้
อืม
พระแพทย์บ่
บ่ว่าผู้
เออ
ลูกเขาลูก
เขาเจ้าออกก่อน
ลูกเขาบอกกันแล้วก็เราผู้ออกก่อนก็แล้วเดียวเออ
เขาผู้ออกก่อน
พวกแนวผู้นี้ออกอันผู้น่ะออกแล้วผู้นี้เข้า
อืม ๆ
ไปได้ผักสองบ่
อยู่โรงหมอเมือง
เมือง
ไชบัวทอง
อืมเมืองเสียบต้องเฮา
พวกแนวอันไผสิจักว่าอันน่ะไปนอนนำบ่เฒ่าหั่นน่ะจนสามโมงจังได้มา
พระราชสมุทร
อืม
เจ็บท้องปวดขี้อยู่นะ
ไปนอนอัน นำพ่อตาบุตรสามโมงจังได้มา
มาจะได้เจ็บท้อง
อืม
มาแล้วก็บ่ได้เจ็บท้อง
อืม
มาแล้วก็มานอนต่ออีก
อืม
เออ
นอนต่อแล้วมานึ่งข้าวพี่
จะได้เจ็บ
อืม
อ่ะคือสิต่างๆเนาะว่ะ
มันเราบุญจะบ่ไปเหตุเลย
ยามกลางวันนี้
กลางคืน
กลางเว้น
อืมกลางวัน
กลางคืนบ่ไปนอนในพระสมุทรนะ
เออกลางคืนไปนอนนำพ่อเฒ่าสามโมงเช้าจังได้มา
เออนอนในพระสมุทรแล้วก็
อืม
ก็บอกซะข้อซะข้อเฮาเมื่อก็เลยเฮาปวดเหี่ยว
เออ <laughs> เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็บอกว่าเนาะ
อืม
ซะข้อก็ซ้อมนำก้นอยู่
อืมที่เป็นมันต่างมาจ้ะเนาะยามมันว่าเป็นเจ็บท้องลูกไปใช่แล้วอย่างมา
อือๆ
พอดีสิบเอ็ดโมงอันกลางเว้นได้นะ
อืม
ถ้าได้ก็
สิบเอ็ดโมงกลางวันน่ะ
เออพอดีเที่ยงเว้น
ไผ ไผอยู่เรือนนี่แม่ ไผอยู่เรือนแม่อ้วน
บ่ได้มีไผ
เอ้า
พูดเพิ่นต่อยบางงี้อยู่ลูกชายลูกชายอยู่ตาราง
แล้วเราบอกเพิ่นแล้วแม่นบ่
บอกแล้ว
จักหน่อยเพิ่นสิมาเห็นขันมนต์ ไผ ไผมามนต์เพิ่นสิว่า
แต่แม่ได้ทำอีแม่ต่อยบางงี้ขั้นน้องมันน่ะ
กลางคืนนี่บ่ให้เว้า จั้นจั้น
ธรรมดาอยู่
อื้อ ก็ว่าจั้นจั้น
ไม่มันก็สิจัดแล้วมันรักษาแม่มันบอกให้มันนอน
สบางว่าคือบ่เหี้ยเฮือนกูผู้เนาะล่ะว่ะ
อืมอะไรจะว่า
พวกแม่ใจแน่นำกันน่ะแม่ตุ๊กแน่
อื
เมื่อนั้นได้
เออ
ม
ก็ไม่ตุ้ไปใจก็มานอนเมื่อนะ
เออ
อืม
ว่าสิลงมาแต่ซะข้อโอ้ยมันบ่หลาย
มันไปมาอยู่กับไพ่สองมึง
มันบ่หลายคนเพราะว่าชุบโตก็สิเมื่อบ่เราอ่ะ
อืม
เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเด้พี่น้อง เรือนน้องดำก็มีร้านค้าเกิดขึ้น
อืม
มึงขายหยังน่ะดำ
ขายขนม
ขายอยู่ยุ่มหยังจักอิหยัง โอ๊ย
อืม
คือบ่ซื้อมาหลายหลายแหน่ มันเต็มทางในพี้ ทางในก็เฮ็ดของห้องเก็บของบ่นี่ก็ได้
บัด บนบัดได้มากอะไปซื้อมาอีก
นี่ ซื้อของมันก็มาเต็มอยู่ในนี่ มันบ่ได้ก็ออกไปวาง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 ข้างหน้าพู้
นอนบนได้บัดนี้
อืม
โอ๊ย คือสิอึดอยู่เทิงเรือนพู้นน่ะ
คือเงินกับ
บ่มีทุน
ชิบ
<laughs>
ได้ได้มาก็ไปซื้อเบิดซื้อมาเบิดจนเบิด
อื
เงินบ่มี
แต่ว่า
ม
เอาก็ได้วานชื่อเลยจำคนจากควมเลย
เจดาพากันออกนี่ไหน
บ่
นางมาหางัว
เอาไว้เดี๋ยวผม
เออเจดามาหวนมาแหว
อืม
เออ
โอ้พี่น้อง เป็นตาซังอะไรพี่น้อง โอ้อืมโอ้ย
โอ้ย
อืม
มึงได้อืมอ่ะมึงก็รีเต็มได้
บางคนเดือนหนึ่งบ่
อืม
อืม
บางคนเดือนหนึ่งเอาอีกเฮ้ย
อืม
เอาอีก
เอาให้มันสุด
บ้านนี้
เนาะ
แต่นี่ก็ยัง
บ้านนี้สิมีผู้หญิงอยู่บ้านนี้
อืม
แต่
เอาจะมันมีกีผูออกมานะอืม
เอาโลด ได้ผู้หญิงโลดบ้านนี้มันได้หกแล้ว
เอาอีกเจ็ด เจ็ดยังผู้ชายกับแปดอีกเฮ้ย
เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว
อืม
เออเอาแปดไปเลยสะ
เริ่มงานเด้
อืม
แล้วก็ได้
ลูกจะคำมันเด้
ลุยเต็มที่โลด <laughs> เตรียม <laughs> เตรียมเปิดอู่อีก
เด้โอ้ก็เอามี
มันมาแล้วเหรอ
แม่น แม่นบอกว่าแม่น้องดำเอาอีกว่าซั่นเอาอีกเอาอีกแม่น้องดำลุยอีก
สงสัยอันบ่มีอยู่บ้านแม่ยิ่งแหละเนาะ
อืม
อ่าเป็นดำโทรทัศน์มันคือปกติดอกใส่ปกดำกลัวพาเสร็จแล้วบ่ได้เบิ่งดู
คันเปิดมันก็ใหญ่แล้ว
มึงสิไปซ้ายอ่ะนางจอใหญ่บ่นี่ดำ
อืม
เปิดมึงดูมันคนสิใหญ่ซะได้คนน่ะเปิดเบิ่ง
บ่ ซื้อมันยังกระดอกกระเดี่ยแท้นี่นะ
อันนี้มันคือบ่อื่นบ่
ว่าถึงโพสต์ที่เปิดจานน่ะ
อ่า
บ่ดาวสู้ซื้อมาเบิ่งอีหยังกระดอกกระเดี่ยแท้
ชักเลยก็เลยดอก
ฮะ
ชื่อมันมีอันเบิ่ง
โอ้ย
เบิ่งนั้นยังขึ้นนะปวดตา
เปิดชื่ออะไร
บ่
จักนิ้วอันนี้นะ
นี่นะ
หกสิบสาม
ก็ว่าอยู่
เออ
หกสิบสองหกสิบห้านี่
โห
หกสิบห้า
อันนี้หกสิบห้านะใหญ่ปานนี้ติหกสิบห้านะ
อื ม
คิดว่าเจ็ดสิบสองผู้ใด
เนาะมันใหญ่จะได้ดอก
เอาล่ะพอดีป้าชู
ใหญ่เวอร์วังอลังการมันบ่ปวดตาบ่เบิ่งมือตะบิดบ่
อย่าว่าเบิ่งดูมันใหญ่เพิ่น
กะซีมึนๆหน่อยหนึ่ง
บ่ก็ตัวตัวเลขมันก็ยังตัวหนังสือมันก็บ่พอ
ไฮเออร์
เออ
Android ที วี
โทรศัพท์ขึ้นมาไปใส่เนาะ
โอ้ยเบิ่งอันนี้เอาซื่อๆก็ได้
โพดเรือ
แล้วหนักโทรศัพท์
มันโพดมันโพด
เออแล้วไป
ซื้อตั้งสองหมื่น
ไป
สองหมื่นกว่าพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิได้เมียแล้วเด้อบัดนี้ได้ของขายบักดำนะ
ยังแป๊บหนึ่งก่อนโฆษณา
อื้ออีแม่สอนบ่เคยเห็นโทรทัศน์ใหญ่ไปยืนเบิ่งอีแม่อีแม่อยากได้บ่โทรทัศน์ใหญ่นะ
ว่าแม่เบิ่ง
แม่เบิ่งเอา
มาเออ
บ่ดำ
ฮะ
ดำซุไปซื้อใช้โทรทัศน์นะ
ช่องห่านอันนั้นเด้ห่าน ทางสามแยก
โพดเหลือ
โพดโพ
เออ
<laughs> ใหญ่
ใหญ่โพดใหญ่โพ
มานั่งมานอนเบิ่ง
สั่งจอนางใหญ่
โอเคพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้อง อีซีมึงว่าใส่สอบสิ
นี่บอก
มาเที่ยง
มึงสมควรเมื่อแล้วนะซี มึงมาทางไหนซี
ประมาณทางนี้แล้ว
มาทางนี้ได้อยู่
เอาเว้ยมันครับก็
ดำลงไปทางนี้ได้อยู่ดำ
ฮะ
ลงไปทางนี้เลย
ได้ได้
หื
ได้ได้
บ่ได้อ่านหัวติ
ไม่ตกได้
กี่ต้มไม่ใส่
บ่
อยู่บางคำ
บอกดำลงเสียเทียงพูดลงตรงนี้
ลงตัวใดก็ได้ลงที่เทียงก็ได้ลงนี่ก็ได้
เดี๋ยวว่านนี้แม่ไปอุซ่องวัน